หนูว่าหนูจะต้องตรวจโควิดละ หนูเจ็บคอ ไปเรียนแล้ว ไปเรียนแล้วเหรอลูก บ๊ายบาย เฮ้ย ไปไปเรียนตอนนี้ เด็กๆ ตอน ตอนนี้นะ เอาหมายถึงแบบ ไปเรียนคือย้ายคาบอะไรอย่างงี้ป่ะ ย้ายคาบอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ ช่วงนี้โควิดระบาดนะทุกคน ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ อย่างง่วงเลยทุกคน เมื่อคืนมีเรื่องกับปีเตอร์ ปีเตอร์เข้าห้องนอน คือแบบ เออ ช่วยด้วย ต้องโทรเรียกพี่ชายขึ้นมาไล่ปีเตอร์ เออ ก่อนจะเก็บกระเป๋าเสร็จ ต้องรอฆ่าปีเตอร์ให้ตุยก่อน เสร็จปุ๊บ พอชีตุยปุ๊บ ค่อยมาจัดกระเป๋าจัดเสร็จนู่น ตีสอง เพราะว่าเลิกเรียนอังกฤษเกือบตีหนึ่ง ตีสองตีสามอะ นอนตีสี่จ้า ตื่นหกโมงครึ่ง ทุกคน จมูกเบลๆอะ มันยังไม่หายมีกลิ่นเลยอะ คือแบบ ตอนแรกกับ panic แหละนึกว่า
ประกาศจากสายการบินไทยเวียดเจ็ตแอร์เที่ยวบินที่ วี แซดสามศูนย์สี่
ทุกคน
ซึ่งจะออกเดินทางไปยังภูเก็ต ขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่เหลือทุกท่านขึ้นเครื่องได้ที่ประตูสองหมายเลข
ถูกเบลไหม
เอ สี่ ค่ะ สายการบินไทยเวียดเจ็ตแอร์ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพและมีช่วงเวลาที่ดีกับเราขอบคุณค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวเบลจะลุกไปเดี๋ยวนี้แหละ ได้ค่ะ
Ladies and gentlemen, this is an announcement Thai Vietjet Air Flight V Z three zero four for Phuket.
โอ้ คือจมูกมี กลิ่นอะ ต้องกินยาฆ่าเชื้อหรือเปล่า
Now we would like to invite all remaining passengers to proceed boarding at gate number A four.
ทุกคน ตอนแรก panic ดูว่าเป็น เอ้ยจมูก อักเสบหรือเปล่า เขาบอกว่า เป็นสัญญาณเตือน
We wish our passenger have a pleasant flight.
ของไซนัส
Thank you and enjoy flight.
น่า กลัว แล้วหมอเขาเลยให้กินยาแบบยาแก้แพ้ก่อน เบลก็กินยาแก้แพ้อยู่ แต่มันยังไม่หายอ่ะ เพราะอะไรอะมี ไซนัสอักเสบเหรอคะ คือเบลเป็นไซนัสเหรอ หาหมอนะยู สวัสดีหนึ่งพันคนนะฮะ <coughs> หมอนิ่งนะฮะ อาการ มันเป็นอาการเริ่มต้นเหรอทุกคน ทุกคนจ๋า เด็กกชบกำลังเดินไปขึ้นเครื่องนะคะ คือเรากลัวตกเครื่องมากอะ แล้วคือมีปัญหากับกระเป๋าอีกแล้ว <laughs> ช่วยด้วยทุกคน คือกระเป๋าลากใบใหม่ของโกด แล้วคือกระเป๋าลากสมัยเนี้ยมันตั้งรหัสไว้หรอทุกคนคือยังไงอะ คือ เบลอะก็ล็อกใช่ไหมล็อกกระเป๋าปักล็อกไปปุ๊บ เราก็ พอล็อกไปปุ๊บเราก็คิดว่าเราน่าจะแบบปลดล็อกได้พอล็อกเข้าไปปุ๊บมันปลดล็อกไม่ได้อะทุกคน คืออะไรอะ แล้วคือ search ก็แล้วอะไรก็แล้วทำไม่เป็นนี่ตอนนี้ ยังไม่รู้เลยเนี่ยว่าจะ ปลดล็อกกระเป๋ายังไง เดินทางปลอดภัยนะกุดกุดดูแลสุขภาพด้วยเอ็นดูไปไหนคะกุดไปภูเก็ตค่ะ วันนี้ไปภูเก็ตครับ วี แซด สามศูนย์สี่ มีเวลาหาหมอด้วยนะครับเออจริง ขออนุญาต เข้าเครื่องแป๊บนึงนะคะ
ประกาศจากสายการบินไทยเวียดเจ็ตแอร์เที่ยวบินที่ วี แซด สามศูนย์สี่ จะออกเดินทางไปยังภูเก็ต
ลองศูนย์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 เลยค่ะ
ขณะนี้โปรดเชิญผู้โดยสารที่เหลือทุกท่านขึ้นเครื่องได้ที่ประตูทางออกประตูเลขสี่ค่ะ
คือหมายถึงเปลี่ยนเลขให้เป็นศูนย์หมดแล้วก็ลองทำมาหรอ ไม่ได้ลองแล้ว
สายการบินไทยเวียดเจ็ตแอร์ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ
แล้ว
และไม่ใช่เดินที่บินค่ะสวัสดีค่ะ
ต้องทำยังไงอ่ะ
Ladies and gentlemen, sitting on Thai Vietjet Air Flight V Z three zero four bound for Phuket.
ต้องทำยัง ไง
Now your next
ปรับมาเป็นศูนย์ศูนย์คือมันมีมันมีเลขแค่สามตัวเลย
Number eight four. We wish all passengers
ทำไมกล้องมัวมัว
Thank you for
อ่ะมัวเหมือนเดิม ล้างจมูกด้วยน้ำเกลือค่ะช่วยได้ เอ่ม ล้างจมูกบ่อยๆมันจะช่วยเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวกดจะลองนะกลับมาให้ทันมินะ กินอะไรยังอยู่เดี๋ยวทำมันไปค่ะนิว มันมีคลิปลองหาดูครับลองแล้ว หาไม่ แก้ไม่ได้เลย ค่ะ
เดี๋ยวรบกวนเปิดด้านในนิดนึงนะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เคยเป็นเหมือนกันค่ะปล่อยไว้นานจะปวดตรงหัวคิ้วหรอ อุ้ยเบลไม่เคยเป็นเลยมันเกิดจากอะไรทุกคน มันเกิดจากอะไรครับ สวยตลอดจ้าขอบคุณค่ะต้องรีบหาหมออ๋อ จริงเหรอ โอเค เดี๋ยวเบลเบลจะไปหาหมอนะ เบลเบลจะไปหาหมอนะ เดี๋ยวขอ วันที่สองแล้วกันเนาะ วันนี้ไปภูเก็ตพรุ่งนี้กลับมากรุงเทพแล้วก็ยี่สิบสองเดี๋ยวไปหาหมอ ตรวจไทรอยด์ด้วย ตรวจไทรอยด์ด้วยแล้วก็ เดี๋ยวตรวจจมูกไปด้วยเลย แล้วเจ็บคอด้วยอ่ะ
Ja, mega. Das war sehr, sehr gut. Aber es war so stressig. Ich war auch richtig froh, dass es dann vor geklärt war.
ฉันจะไปติดมาจากใคร
จะเป็นแบบหมา
ถ้าเป็นไซนัสเวลาสักพักเบลล้างจมูกด้วยน้ำเกลือไปก่อนนะอ่า ต้องไปลองส่องกล้องเข้าโพรงจมูก ค่าใช้จ่ายมันจะแพงไหมอะมี ส่วนใหญ่ถ้ามีภูมิแพ้อยู่แล้วอาจจะเกิดได้ค่ะ พี่เบลจ้าน้องนิ่ม ตอนนี้เจ็บคอ พักผ่อนน้อยปะ ฝรั่ง เต็มเที่ยวบินเลยทุกคนไปภูเก็ต หรือว่าเราควร speak English ดี เมื่อกี้กชเบลขอทางเขาเข้าห้องน้ำเบลบอกว่า sorry เขาก็ไม่หลบให้เบล <laughs> เราอุตส่าห์มั่นใจ confidence ในการ conversation English but เขาแบบ ตัวแข็งทื่อแล้วเขาก็เหมือนแบบไม่ได้ยิน You not here sound me ถ้าปวดตรงหัวคิ้วและจมูกมีกลิ่นก็รีบหาหมอนะคะ เบลเบลไม่ปวดหัวคิ้วเลย ใส่แมสด้วยนะเบลเบล ไม่มี ทุกคนเบลกลับไปดูตัวเองตอนรอบชุดว่ายน้ำที่สงขลาทำไมจมูกหนูแหลมอย่างนั้นนะ มีจมูกหนูแหลมมากเลยนะช่วงนั้นน่ะน่ากลัว <laughs> กลัวหน้าตัวเองทุกคนแป๊บนึงนะคะ ค่ะ
ขอบคุณมากครับเชิญครับยินดีต้อนรับ
อันนี้ ศูนย์เจ็ด เอ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะ
เชียร์บอดี้
ช่วงนั้นเบลผอมมากเออจมูกมัน คือตอนนี้มันมีเนื้อจมูก แต่ว่าข้าง แต่จมูกที่มีกลิ่นอะคือมีแค่ข้างเดียวข้างซ้าย ใช้ excuse me ลูกเขาอาจจะหลีกทางแล้ว sorry ล่ะ ขอโทษนะคะเอาถ้าเราบอกขอโทษนะคะเขาไม่หลบหรอก จมูกลูกเริ่มเริ่มเข้าที่หลังลูกบอกจะทำใหม่ ใช่ why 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 you do เพราะพี่เบลผอมหรือเปล่าใส่แมสด้วยนะพี่เบลอ Take care นะคะพี่เบลเหมือนกันนะน้องนิม what are you นะ what are you um what do you do What is your job? ทำอะไรอยู่ลูกตอนนี้ ตอนนี้ลูกทำงานอะไรอยู่คะโอ้ทุกคน เที่ยวบินทำไมดูเหมือนเครื่องมันใหม่ๆ seat เป็นแบบสีม่วงแล้วก็ตัวเครื่องเป็นสีชมพูเวียดเจ็ตเวียดเจ็ตเที่ยวนี้เป็นเครื่องบินเป็นสีชมพู ปกติเวียดเจ็ตมันจะเป็นสีแดงกูง่วงไหมลูกสุดๆ Take a break. เอ
Sorry.
เออศูนย์เจ็ด A ค่ะ Um um excuse me. Thank you. Seat inside. My seat inside. พูดเก่งแล้วนะลูกสาวน่ารัก โอ้โห A little bit. พี่มีเพลงเคงเอานะคุณโอเคค่ะ เดี๋ยวจะงี้มีเพลงเคงพี่เบลกลับกทมวันไหนพรุ่งนี้ค่ะ
ท่านผู้โดยสารคะ เพื่อความปลอดภัยกรุณาปิดโทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิด
บินวันนี้ โอ๊ยขอให้ปิดโทรศัพท์ละ แล้วก็กลับพรุ่งนี้
หรือปรับตีหกสำหรับใช้บนเครื่องบิน
แล้วก็ทำงาน
ซึ่งท่านสามารถใช้ได้หลังจากพนักงานแจ้ง
แล้วก็ยี่สิบสี่บินไปภูเก็ตใหม่ แล้วก็กลับมายี่สิบห้าค่ะ
ขอขอบคุณในความร่วมมือค่ะ
ดีมากๆค่ะ พูดไปเรื่อยๆ
Ladies and gentlemen,
ขอบคุณนะคะ
for safety reasons, mobile phones and electronic
ขอบคุณที่กดติดตามนะคะ คุณป๊อกก
must be turned off or switched
ี้ เดินทางปลอดภัยนะคะ เดินทางปลอดภัยนะลูก พยายามพูดอังกฤษบ่อยๆค่ะลูก
Seatbelt sign is turned off.
จัดไป
Thank you for your
Yes, okay, that's fine. Alright, alrighty. Can you have? Did you have? Can I have? Do you คุณทำ Can you คุณช่วย Could you ได้โปรดช่วย
ท่านผู้โดยสารคะ เพื่อความปลอดภัยกรุณาปิดโทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิด
เค้งเค้งแน่นอนค่ะ of course. แต่งหน้าที่ภูเก็ตครับ
หรือปรับตีหกสำหรับใช้บนเครื่องบิน ซึ่งท่านจะสามารถใช้ได้หลังจากสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดนิรภัยดับลง
เดินทางปลอดภัยนะครับคนสวยครับผม กันลูกลงแล้วนะทุกคน
ขอขอบคุณความร่วมมือค่ะ
เจอกันนะคะ see you ภูเก็ตนะคะบ๊ายบายนะคะ
Ladies and gentlemen,
love you
for safety reasons, mobile phones and electronic devices must be turned off or switched to flight mode, which can be used when the
บุย บุย บ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บ